ผึ้งเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำวุ้นกะทิกาแฟมาฝากกันค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบกาแฟบอกได้เลยว่าโดนใจแน่นอน รสชาติอร่อย และที่สำคัญทำง่ายเพื่อเพื่อนๆทำกินทำขายได้เลย เราไปดูวิธีการทำเราจะแบ่งน้ำออกเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งทำวุ้นกะทิอีกส่วนหนึ่งทำวุ้นกาแฟเอาผงวุ้นใส่ลงไปในน้ำแช่น้ำให้อิ่มตัว 20 นาที เรามาชงกาแฟใส่กาแฟลงไปตามด้วยน้ำตาลทราย สูตรนี้ผึ้งจะไม่ใส่นมข้นหวาน ไม่ใส่นมข้นจืด แต่ผึ้งจะใช้คอฟฟี่ดิมมี่ตัวนี้ตัวเดียวจบ ช่วยเพิ่มความเข้มข้น แล้วก็กลมกล่อมให้กับตัววุ้นกาแฟ รสชาติดีกว่าเดิม ตักคอฟฟี่ดิมมี่ใส่ลงไป จากนั้นก็ใส่น้ำร้อนลงไปผสม แล้วก็คนผสมให้ละลายเหมือนกับเราชงกาแฟดื่มตอนเช้าเลย แล้วก็ตั้งเตรียมพักไว้ น้ำวุ้นที่เราแช่ครบ 20 นาที แล้วก็นำไปตั้งไฟ เราจะต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดก่อน โดยการเอาช้อนเช็คดูถ้าผงวุ้นไม่ติดช้อนแสดงว่าผงวุ้นละลายหมดแล้ว ถึงค่อยเอาตัวกาแฟใส่ลงไปผสม แล้วก็ต้มต่ออีก 5 นาที ครบเวลาปิดไฟ วุ้นกะทิทำเหมือนกันเลยค่ะ พอผงวุ้นละลายหมดแล้วก็เติมเกลือเติมน้ำตาลทราย คนผสมให้ละลาย พอเดือดก็ใส่ตัวกะทิลงไป จากนั้นก็ทำการคนผสมให้เข้ากัน ต้มต่ออีก 5 นาที ครบเวลาแล้วก็ให้ปิดไฟ เดี๋ยวเรามาหยอดวุ้นกันค่ะ ผึ้งจะใช้ dropper นะคะ ดูดตัววุ้นกะทิทำการหยอดที่ปลายของดอกก่อน มันจะได้ดูสวยงามแล้วก็น่าทาน ตั้งให้วุ้นเซ็ตตัวแค่ตึงๆ แล้วก็หยอดชั้นที่2ได้เลย แค่ผิวหน้าตึงๆ หยอดชั้นที่2ที่3ได้เลย วุ้นมันจะได้ไม่แยกชั้น แต่ถ้าเราปล่อยให้วุ้นแข็งตัวแล้วหยอดชั้นต่อไป เดี๋ยววุ้นมันจะแยกชั้นได้ ตั้งพักให้เซ็ตตัวที่อุณหภูมิห้อง ห้ามนำไปแช่เย็น ไม่นั้นเดี๋ยววุ้นมันจะคายน้ำได้ พอวุ้นเซ็ตตัวแข็งดีแล้วก็ทำการแกะออกจากตัวพิมพ์ได้ง่าย โดยที่วุ้นไม่ติดพิมพ์ วุ้นแต่ละชั้นจะไม่แยกชั้น จะได้ออกมาเป็นรูปดอกสวยๆ หน้าตาน่าทานแบบนี้ จากนั้นก็นำไปใส่กล่องแนะนำนะคะ ก่อนทาน นำไปแช่เย็น มันจะได้เย็นชื่นใจ สูตรนี้หวานกำลังดีไม่ได้หวานมาก เข้มข้นหอมกาแฟทานคู่กับตัวกะทิตัดกันแล้วก็เข้ากันมากๆ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกินหรือว่าทำขายได้เลยค่ะ